เมื่อวันที่ 7 กันยายน นายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานายคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ได้มีหนังสือด่วนที่สุด เรื่องขอให้ดำเนินการออกหมายจับใหม่ถึง เลขาธิการคณะกรรมการปปช.ความว่าสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ได้มีหนังสือขอให้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 เพื่อขอออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม นายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์ นายวิทยาศิรินวรชัย นายยัตพงษ์อินทรัตน์และนายเอกพงษ์บุญชัยผู้ต้องหาที่ 1-4 6 เนื่องจากผู้ต้องหาที่ 1 2 3 4 6 มีพฤติการหลบหนีไม่ไปรายงานตัวต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ในวันที่ 4 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาและตามหนังสือที่อ้างถึงท่านได้แจ้งผลการดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาดังกล่าวข้างต้นต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 โดยแจ้งว่าศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 1 2 3และมีคำสั่งยกคำร้องขอออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 4 6 นั้น กรณีศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่ 1-3 นั้น พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 พิจารณาแล้วเห็นว่าตามพรป.ว่าด้วยการป้องกันและปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 7 บัญญัติไว้ว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีไปในระหว่างถูกดำเนินคดีหรือระหว่างการพิจารณาของศาลมีให้นับระยะเวลาที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีรวมเป็นส่วนหนึ่งของอายุความประกอบมาตรา 13 แห่งพรบวิธีพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. 2559 และตามหนังสือที่อ้างถึง 1. พนักงานอัยการได้แจ้งให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาโดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใดตามสำเนาตัวอย่างหมายจับที่พนักงานอัยการแนบไปพร้อมกับหนังสือที่อ้างถึง 1. แต่ปรากฏว่าตามสำเนาหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ที่จ23/25 ส่วน 2566 ลงวันที่ 5 กันยายน 2566 นั้นศาลไม่ได้ระบุหมายเหตุดังกล่าวไว้แต่อย่างใด ดังนั้นเพื่อมิให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 จึงขอให้ท่านดำเนินการขอออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม นายพิเชษฐ์อุทัยวัฒนานนท์และนายวิทยา ศิรินทรชัยผู้ต้องหาที่ 1-3 ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยขอให้ท่านขอให้ศาลระบุหมายเหตุไว้ในหมายจับด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหาได้หลบหนีไปเมื่อวันที่เท่าใดสำหรับกรณีนายยัตพงษ์อินทรัตน์และนายเอกพงษ์บุญชายผู้ต้องหาที่ 5-6 ที่ศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอออกหมายจับนั้นเนื่องจากคดีนี้จะครบกำหนดอายุความฟ้องร้องในวันที่ 8 กันยายน 2566ดังนั้นจึงขอให้ท่านมีหนังสือแจ้งนายยัตพงษ์อินทรัตน์และนายเอกพงษ์บุญชายผู้ถูกกล่าวหาที่ 4 6 ให้มารายงานตัวต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 โดยให้พนักงานไต่สวนผู้ประสานงานนายอภิรัตน์คงเจริญนำตัวผู้ถูกกล่าวหาที่ 4 6 ไปส่งและยืนยันตัวผู้ถูกกล่าวหาต่อพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 2 ในวันที่ 7 กันยายน เวลา 10 นาฬิกาเพื่อดำเนินการยื่นฟ้องผู้ถูกกล่าวหาที่ 4 6 ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 พร้อมทั้งให้ผู้ต้องหาที่ 4 6 เตรียมหลักประกันเพื่อยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลด้วยนายโกศลวัฒน์กล่าวต่อว่าเนื่องจากมีการถกเถียงกันเรื่องปัญหาอายุความสะดุดหยุดลงหรือไม่หากมีการหลบหนีเพราะคดีนี้เกิดก่อนกฎหมายปราบปรามการทุจริตแก้ไขอัยการจึงเห็นว่าอำนาจในการออกหมายจับเป็นของศาลจึงควรดำเนินการให้ชัดเจนเสนอให้ศาลเพื่อโปรดพิจารณาจะได้เป็นแนวทางให้ผู้ปฏิบัติทำหน้าที่กันได้อย่างถูกต้องผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับข้อหาในคดีนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมถูกปปช.ชี้มูลกระทำความผิดส่งอัยการฟ้องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 กรณีพิจารณาออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารลงวันที่ 10 กันยายน 2551 ให้แก่บริษัทบาลีไฮจำกัดเพื่อก่อสร้างอาคารโครงการวอเตอร์ฟรอนต์บริเวณเชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งคดีนี้ปปช.ส่งเรื่องให้อัยการเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2566 และอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ซึ่งคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นอัยการไม่ถึง 1 เดือน